แล้วเราก็ในฐานะที่เป็นสถาบันการเงินนะฮะเราเคยพูดกันหลายเวทีว่า เราทำเฉพาะการเงินคงไม่ได้นะครับเรามีหน้าที่ที่จะไปมากกว่าการเงินนะครับเข้าใกล้ชิดกับอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับก่อนอื่นก็ต้องเล่า background นิดนึงนะว่าทำไม เราคิดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วอุตสาหกรรม tourism industry เนี่ยนะ travel นะ มี contribution กับ GDP ก็แล้วแต่ใครจะคำนวณรวมอะไรบ้าง 15% นี่คือค่าเฉลี่ยที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยทำมาให้โดยตลอดนะฮะ แล้วก็ ผู้ประกอบการจำนวนมากการจ้างงานก็เกิดขึ้นจำนวนมากในอุตสาหกรรมนี้นะครับแล้วผมไม่อยากจะพูดเลยนะว่ามันเป็นอุตสาหกรรม ที่เรามองว่ายังมีอนาคตสำหรับประเทศไทยอยู่อีกต่อไปแล้วก็เป็น key ตัว driver ให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลกในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยังเป็นอุตสาหกรรมหลักและเป็นอุตสาหกรรมที่มีกำไรนะครับเมื่อกี้แอบคุยกับคุณประสิทธิ์นะครับว่าค่าห้องขึ้นไปมากกว่าโควิดตอนก่อนโควิดแล้วนี่คือเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตลาดเมืองไทยยังคงมีเสน่ห์ในเรื่องของการท่องเที่ยวถึงแม้ว่าเราจะบ่นว่าเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนตัวเองไม่ได้เพิ่มปรับตัวเองเท่าไหร่นะครับก็ถือโอกาสว่าครั้งนี้ธนาคารกสิกรไทยทำคนเดียวไม่ได้ นะฮะก็เลยคิดที่จะร่วมกันทำงานกับ partner สร้างนวัตกรรมเพื่อสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมแล้วก็ tourism นะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเลขนะครับ เมื่อกี้คุยกับท่าน นายกเหมือนกันนะว่าประธานเหมือนกันนะว่าแบงค์เนี่ยทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอกครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขเราเห็นหมด flow ของทั้งประเทศนะครับอันนี้ก็มา recap 15% ของ Thailand GDP นะครับมาจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะฮะและก็เป็นอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอยู่นะฮะแล้ว 37.5 เราเห็นตัวเลข40 ล้านคนนะฮะปีนี้ 37.5 ใกล้เคียง กับของเดิมแต่ที่น่าดีใจคือ spending per head เริ่มสูงกว่าตอน pre covid แล้วนะครับ อุตสาหกรรมอื่นนะครับ ไม่ได้เข้าเทียบเท่ากับ pre covid เลยนะฮะของประเทศไทยนะครับแล้วก็เห็นถึงตัวเลขประมาณสัก 1.78 trillion ไทยบาทนี่คือ spending ที่เกิดขึ้นนะครับที่เรา forecast แล้วก็1 ใน 3 ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือใช้จ่ายใน accommodation คือโรงแรม นะครับ แล้วมีแนวโน้มที่จะ อยู่ยาวขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนใน Middle East นะฮะแล้วก็ spend มากขึ้นนะครับ ทางอุตสาหกรรมโรงแรมจะรู้ดีกว่าผมว่าโรงแรม4ดาวโรงแรม5ดาวหรือ3ดาวใครขึ้นได้มากกว่ากันนะครับ แต่แบงก์เราจะเห็นในภาพรวมนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะฮะ accommodation เนี่ยนะ1 ล้านล้านเนี่ยครับถ้าแบงก์จะมองเห็นอีกอันหนึ่งนะคือผู้ประกอบการรายกลางกับรายเล็กได้เงินเข้ากระเป๋าไปเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วผู้ประกอบการรายเล็ก ก็ได้ไปไม่น้อยนะครับเพียงแต่เขามีโอกาสมากกว่านี้หรือไม่นะครับและทำอย่างไรให้เขาสามารถที่จะ capture หรือ revenue หรือลด cost ได้ดีขึ้นนะครับ เราให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมโรงแรมมาโดยตลอดเวลานะครับ loan สำหรับ โรงแรมโดยเฉพาะจริงๆสินเชื่อสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคือใครมาขอเราไม่ได้แบ่งเป็นอุตสาหกรรมอะไรเท่าไหร่เราเป็นคนแรกๆที่ทำ สินเชื่อเพื่ออุตสาหกรรมโรงแรมนะครับอันที่สองนะฮะเราทำ wellness leasing นะฮะร่วมกับ partner ของเรารายหนึ่งตั้งแต่ปี 2018 ก่อนโควิดนะครับก็ให้เขาเอาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในสปาเรื่องของการทำ renovation ต่างๆเป็นแพ็กเกจนะครับกับการเงินนะฮะใครอยากจะยกระดับโรงแรมนะของท่านนะที่อยู่ในทำเลดีแต่อาจตอบไปแล้วอาจจะไม่ได้ถูกใจลูกค้าซึ่งรสนิยมของลูกค้าเปลี่ยนแปลงทุกวันนะฮะก็ ช่วงนั้นเราก็ทำเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ปี 2020 นะครับผมใส่เป็นสีเหลืองเอาไว้ช่วงนั้นไม่มีใคร <laughs> ทุกคนเหมือนจมน้ำกันอยู่นะฮะช่วงนั้นเราก็มีโปรแกรมที่จะช่วยเหลือทำให้ธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะฮะซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยต่อไปนะฮะรอดไปจากช่วงโควิดไปให้ได้เรา launch โครงการเถ้าแก่ใจดีเจ้าหนี้มีใจนะครับก็ช่วย ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ ลูกจ้างสามารถที่ยืนอยู่ต่อไปได้นะครับเพราะเราเชื่อว่า ถ้ามันทิ้งไปนานๆเนี่ยนะคนกลับเข้ามาใน industry เดิมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกท่านคงเห็นเวลาเดินทางไปยุโรปแรกๆในสนามบินแทบไม่มีเจ้าหน้าที่บริการเราเลยนะครับหลังจากที่เรา recover มาจากโควิดแล้วก็เงินกู้สู้ไปด้วยกันอันนั้นช่วงที่โควิดเริ่มกำลังกลางๆนะเริ่มจะหายนะฮะ ต่อมาเราก็ทำเป็น special loan สำหรับภูเก็ตนะเราไปโฟกัสในภูเก็ตโดยเฉพาะนะเพราะแต่เราผมเชื่อว่าแม้กระทั่งกระแสเงินสดหรือ season ของการท่องเที่ยวนะครับของ location ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรา rigid คือแข็งว่าทุกคนทุกโรงแรมต้องมีสินเชื่อแพ็กเกจเหมือนกันทำไม่ได้นะฮะเราก็เริ่มทำโฟกัสเป็น by area นะเราทุกท่านลองคิดดูนะฮะ ในขณะที่กรุงเทพเข้าฤดูหนาวภูเก็ตก็ยังฝนตกหรือสมุยฝนตกหนักเพราะฉะนั้น seasonality นะมีผลสำคัญมากเพราะฉะนั้นเวลาเราจับ financial package เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของ season นะครับและต่อมาเราก็ทำเรื่องของ investment trust นะครับรวมด้วย leasehold นะของ real estate ของโรงแรมนะครับ ก็เล่าให้ฟังมาตลอดแล้วล่าสุดนะครับหลังจากที่เราเริ่มเห็นพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามานะฮะเราก็ไปลงทุนใน Quarter นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็น Thailand OTA ว่างั้นเถอะนะครับเป็นแอปพลิเคชัน เราก็ทำทักทายนะครับให้กับสมาคมนะครับก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอดนะครับเราคิดว่าเราเข้าใจจริงๆเราก็ไม่เข้าใจเพราะเราต้องเข้าใจทั้ง operator และเราต้องเข้าใจทั้ง traveler ด้วยนะครับแต่ถามว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะปรับที่จะแก้เพื่อให้โครงการนี้นะครับเป็นโครงการของประเทศไทยอันนี้เป็น non profit นะครับทำขึ้นมาช่วยประเทศไทยเท่านั้นนะครับโดยที่เราเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะครับร่วมกับทางผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็มีหน่วยงานรัฐเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะก็ ควักเงินออกไปแล้วก็ไม่น้อย <laughs> นะครับด้วยมีความหวังว่าประเทศไทยสามารถที่จะ ยึดเป็นอาชีพหลักนะครับ ที่จะช่วยขับเคลื่อนในเศรษฐกิจนะครับจะเป็นลุ่มจะดอนยังไงก็แล้วแต่เรายังคงมีธรรมชาติเรายังคงมีรอยยิ้มเรายังคงมีคำว่าเป็น hospitality ที่ฝังอยู่ในจิตใจของคนไทยนะซึ่งเป็นเขาเรียกเป็น competitive edge นะครับของประเทศไทยนะฮะไม่มีใครทำดีเกินได้นะฮะ ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปอยู่ประเทศอินโดนีเซียทุกคนถามถึงว่าทำไมประเทศไทยทำอุตสาหกรรมนี้ได้ดีเหลือเกิน เขาไปเที่ยวเมืองไทยนะ สถานที่ทางธรรมชาตินะเขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าเขาเข้าข้างตัวเองนะแต่ของเธอสู้ฉันไม่ได้เลย นั่นแต่คือของเขาเนี่ยมันธรรมชาติมันสวยจริงๆเพียงแต่ว่าเขาขาด infrastructure เขาขาด mindset ในการบริการเขาขาดวิธีการคิดที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ผมก็ไม่กล้าพูดออกไปเต็มปากกันนะเดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันจะชื่นชมตัวเองนะครับเราก็ทำ Hotel Management Solution นะซึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะฮะเราเชื่อว่าเป็น KONCIERGE+ นะฮะว่าช่วยผู้ประกอบการทำธุรกิจโรงแรมดีขึ้นได้อย่างไรนะ มันก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับสมัยก่อนทำ Financial Solution นะครับเราก็เป็นคนที่เป็นที่หนึ่งของ SME ซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมก็คือส่วนมากแล้วก็เป็นผู้ประกอบการรายย่อยยกเว้นเชนตัวใหญ่ๆนะฮะ Top List Company นะฮะ แล้วเราก็มาทำเรื่องของ Sales Channel Expansion แล้วก็ Visibility Enhancement นะฮะเช่น Quota OTA นะครับ K Plus เราก็ช่วย K Plus เรามีประมาณ24 ล้านคน Active ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกครั้งแต่ครั้งนี้ผมขออนุญาตไม่ทำนะผมไปพูดที่ไหนผมจะให้ทุกท่านช่วยยกมือ Quick Survey นะฮะว่าใครใช้ K Plus บ้างแล้วก็ใช้ถี่เท่าไหร่นะฮะทุกครั้งออกมา 40% นะฮะที่เราเป็นลูกค้าของ K Plus นะครับเรามี 24 ล้านคนเราก็ช่วยขาย voucher โรงแรมนะใน season ต่างๆให้กับผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าของเรานะก็ถือเป็นการช่วยกันในการหาช่องทางในการขาย แล้วก็ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะเรื่องของทักทายที่เราจะ bundle เรื่องของแพ็กเกจที่เป็นกิจกรรมหรือ attraction เอาไว้ อันนี้ไม่รวม accommodation นะฮะเพื่อให้ง่ายในการซื้อแพ็กเกจต่างๆ ซึ่งเข้าใจว่าวันนี้หลายท่านคงเห็นใน YouTube นะที่มีแท็กซี่หรือมีคนไทยแม่ค้ามาพูดภาษาอังกฤษแบบแต่สำเนียงไทยนะคำๆนะฮะแล้วก็บอกว่าดาวน์โหลดทักทายแล้วคงจะมี experience ที่การท่องเที่ยวที่ดีนะครับ ล่าสุดวันนี้ก็มาว่า เราเริ่มจากแบงก์ Financial Solution แต่วันนี้เท่านี้เราพูดถึง Concierge Plus เนี่ยเราเป็น Beyond ไปเยอะพอสมควรนะฮะเราต้องคุยกับ regulator ว่าอนุญาตแล้วทำไมนะครับ แต่เราก็พอจะมี resource นะครับในการที่จะช่วยทำเรื่องนี้ และที่สำคัญที่สุด เดี๋ยวดร.อิงจะมาเล่าให้ฟังว่าฟีเจอร์มันเป็นยังไง แล้วก็ช่วยได้อย่างไรนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราหวังไว้ว่าเรามีโอกาสที่จะ uplift revenue จากราคาที่ลดลง แล้วก็ขายได้ราคาที่เพิ่มขึ้นให้กับผู้ประกอบการนะครับก็ประมาณ 400 กว่าล้านนะครับซึ่งสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กผมว่าก็ไม่น้อยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเรามีความหวังมากกว่านั้น แต่ไม่อยากจะ pressure ทีมงานมากนัก นะครับเพราะจริงๆแล้วมีลูกค้าอยู่เยอะนะฮะ ครับก็นี่คือ commitment ของเรานะที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเจริญงอกงามนะครับ แล้วก็มองว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ มักจะบอกเสมอว่าเขาไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมาย แต่ถ้าธุรกิจที่เป็นลูกค้าของเรากู้เงินไปแล้ว เขาเกิดวิกฤตใส่ตัวเขาก็กลายเป็นความเสี่ยง แล้วก็ส่วนสูญเสียในธุรกิจธนาคาร เพราะฉะนั้นเราเหมือนกับถูกผูกขากัน นะครับ เรามีแต่มีหน้าที่ว่าถ้าเราทำเฉพาะ financial service หรือให้สินเชื่อ โดยที่ไม่ได้คิดที่จะช่วยเรื่องนี้นะฮะ เดิมทีก็บอกว่าถ้าตายก็ตายด้วยกัน ตอนนี้ไม่ใช่เราต้องรอดและงอกงามด้วยกันนะครับ
จริงแล้ว สไลด์เนี่ยนะครับจะเป็นภาพรวมของสมาคมโรงแรมนะครับ ก็คือเราแบ่งเป็น chapter ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็เรามีสมาชิกทั่วประเทศ คือต้องเรียนว่าในอดีตเนี่ยเราขายกันแบบ manual นะครับ คือ จองห้องพักถ้ามีเซลล์ก็ขายกรุ๊ปขายทัวร์ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะจองห้องพักโดยตรงก็ต้องโทรมาหาเราหรือผ่าน agent แล้วก็การตั้งราคาแบบที่ท่านพิพิธพูดเนี่ยนะครับ ก็คือว่าตั้ง fixed cost คือ fix price นะครับว่าเราจะขายตลาดกลุ่มนี้ เดือนนั้นเดือนนี้เท่าไหร่แล้วมันก็ขายนิ่งๆไปแบบนั้น นะในปัจจุบันนี้ เรามี OTA นะครับคือ Online Travel Agent เนี่ยมาช่วย ทำ Marketing ให้กับโรงแรมนะครับ โรงแรมที่อยู่ตามชนบทไม่มีใครรู้จักหาใครก็ไม่ได้ ปัจจุบันนี้คนทั้งโลกสามารถจะหาเขาเจอนะครับ แล้วก็ช่วยเขาขาย แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย สมัยก่อนมันจะเป็น static pricing นะคือตั้งนิ่งๆอยู่บน shelf แบบนั้นนะใครมาซื้อก็ซื้อ แต่ปัจจุบันนี้เป็น dynamic pricing แล้วและด้านชินเนี่ยก็คือในส่วนของตั๋วเครื่องบินนะครับ จองล่วงหน้าก็ถูกหน่อยพอไปใกล้ๆถ้ามันไม่เต็มมันไม่ถูกนะครับ flight นั้น แต่ว่าถ้ามันใกล้จะเต็มเหลือที่น้อยๆเนี่ยมันก็จะแพงหน่อยเพราะฉะนั้น การบริหารมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ก็มันOTA และเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถบริหารเรียกว่า revenue management คือฝั่งรายได้เนี่ยเราจะมีกลยุทธ์ยังไงที่จะทำให้ ลูกค้านะครับ สามารถซื้อกับเราและเราบริหารให้ได้ efficiency สูงสุดในด้านของรายได้ครับ
ครับที่โรงแรมเนี่ยที่เดมสิบอกครับว่าห้องมันจำกัดกับโรงแรม50ห้อง100ห้องแล้วแต่ดังนั้นทางรอดในการสร้างรายได้เพิ่มจริงๆก็คือในส่วนของการปรับราคาให้เหมาะสมนะครับมีต้นทุนสองขานะครับถ้าราคาคนอื่นเขาขึ้นแล้วเราไม่ขึ้นก็สูญเสียโอกาส คนอื่นเขาลงเราไม่ลงเราก็กลายเป็นว่างๆครับแต่อย่างที่เราเห็นครับว่าในช่วง high season เนี่ยถ้าเป็นโรงแรมขนาดใหญ่แล้วกันนะครับก็จะมีการปรับราคาขึ้นอาจจะเกือบเท่าตัวนะครับหรือเกินเท่าตัวด้วยซ้ำไปใครโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยอาจจะขึ้นราคาไม่ทัน นะครับรู้จังหวะไม่ทัน ทีมงานเคยไปดูโรงแรมขนาดเล็กบางรายเนี่ยไปดูว่าทั้งปีปรับราคากี่ครั้งบอกปรับอยู่2ครั้ง มันก็ไม่ทันแล้วนะครับว่าเกิดอีเวนต์ต่างๆขึ้นนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยนะครับจากที่ research เนี่ยจริงๆแล้วของมีเท่าเดิมมีจำนวนห้องเท่าเดิมเนี่ยถ้าปรับราคาได้เหมาะสมไม่เหลือห้องว่างทิ้งไปหรือว่าช่วงหนึ่งขึ้นราคาได้ทันเนี่ยจริงๆแล้วรายได้เพิ่ม 15-40% ซึ่งถ้าลอง convert กลับมาครับจริงๆอาจจะแปลว่ากำไรอาจจะเพิ่มเกือบเท่าตัวเลยก็ได้นะครับรายได้เพิ่มขึ้นตั้ง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยสิ่งที่เราเจอก็คือว่าโรงแรมนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้ solution ที่เป็นการทำ revenue management system เนี่ยมันก็จะทำให้ ปรับราคาได้เหมาะรวมไปถึงบางทีแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งไล่ดูครับเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ยากของการทำ revenue management system เนี่ยนอกจากเรียกว่า ดู ประมวลว่าควรจะขึ้นราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันต้องรู้ข้อมูลเยอะๆฉะนั้นรูปแบบเนี่ยคือยิ่งถ้าหากว่าทุกคนเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็มีฐานข้อมูลอื่นเข้ามาประกอบเนี่ยการปรับราคาก็จะเหมาะสมขึ้นมันแปลว่ารายได้รวมของธุรกิจโรงแรมเรานะครับโดยเฉพาะขนาดกลางขนาดเล็กทั้งประเทศก็จะเพิ่มขึ้นได้นะครับ ครับ โดยที่ตัวแพลตฟอร์มลักษณะนี้ครับจริงๆแล้ว KONCIERGE+ เนี่ยเราเป็นเหมือนตัวกลางนะครับเราไปหา solution มาให้ ซึ่งก็จะมี partner ที่ provide solution ที่เป็นเรียกว่า revenue management มาให้นะครับตัวอย่างนี้คือตัว Thai Revenue Management เนี่ยครับ Thai Rev นะครับก็จะมีบอกนะครับว่าห้องนี้วันไหนยังไงบ้างที่อยากที่จะมีทำ dynamic pricing ไหมห้องแต่ละประเภทเนี่ยจะปรับราคายังไงไม่ต้องคิดเองนะครับตรงซอฟต์แวร์มา suggest มาให้จากการประมวลผลข้อมูลห้องต่างๆในละแวกใกล้เคียงบนเกรดเดียวกันลักษณะนี้แล้วเราก็เลือกต่ออีกทีหนึ่งว่าเออทำยังไงมันก็จะลดเวลาครับถามว่าจริงๆแล้ว Revenue Management System เนี่ยใช้ manual ก็ได้แต่จริงแล้วถ้ามัน automate ได้ digitalize ได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มนะครับ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่เป็นหนึ่ง solution ก่อนนะครับในส่วนของตรงrevenue management system
ครับต้องยอมรับนะครับว่าโรงแรมขนาดเล็กที่อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมก็ดีแต่อาจจะเป็นลูกค้าของทางกสิกรนะโชคดีที่อิจฉานะลูกค้าของกสิกรที่ทางแบงก์นี่นอกจากจะสนับสนุนทางด้านการเงินแล้วตรงนี้ผมเชื่อว่าติดปีกให้เขาเลยนะครับคือการเข้าถึงแล้วก็ความรู้ยังมีน้อยนะครับแม้แต่กรรมการสมาคมบางท่านที่อยู่แบบต่างจังหวัดก็ยังไม่เคยทราบว่ามีแอปพลิเคชันในลักษณะนี้ที่จะช่วยเขา บริหารจัดการได้นะครับแล้วก็เสริมทางดร.กรีนนะครับว่าธุรกิจโรงแรมนี้ก็น่า shelf life เรามีแค่ถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนนะครับ ห้องพักที่เมื่อวานขายไม่ได้วันนี้เราขายไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้อง optimize ให้ได้แล้วก็บางครั้งเราก็โดนต่อว่าเหมือนกันว่า โรงแรมแบบ โกงราคานะช่วงปีใหม่อย่างนี้จริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นค่าเฉลี่ยของรายเดือนแล้วจะเห็นว่าเวลา season event อย่างปีใหม่เนี่ยมันจะเหมือนสึนามิเลยครับก่อนปีใหม่ก็ คนเข้าพักน้อยหลังปีใหม่ก็เที่ยวเสร็จแล้วก็คนพักเข้าพักน้อยนั้นสุดท้ายเราก็ average เหมือนกันแต่การที่เรามี dynamic pricing ต่างๆเหล่านี้ถ้าเราสามารถประชาสัมพันธ์ให้กับ สมาชิกหรือผู้ประกอบการที่อยู่ ขนาดเล็กที่เขาเข้าถึงไม่ได้นะทางสมาคมเราพยายามประชาสัมพันธ์นะแต่ว่า channel เรามันก็จะอยู่ในวง สมาชิกแล้วก็ขอไปอีกนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นลูกค้าของธนาคารแล้วมีการประชาสัมพันธ์กับผู้ประกอบธุรกิจตรงนี้อยู่แล้วผมคิดว่าได้ประโยชน์เยอะๆในภาพรวมของประเทศเลย
มันก็มาเองกันเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเนี่ยหลังๆคือเขาก็ไม่ได้มากับทัวร์แล้วเขาก็เริ่มมาเองการมาเองแปลว่าเราอาจจะมีโอกาสรายได้เพิ่มการขายผ่านช่องทาง OTA ต่างๆจนขายจองโรงแรมเนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มมีแบบ dynamic pricing ใช่ไหมแต่จะทำยังไงให้ลูกค้าเลือกเรานี่โจทย์เลยครับไอ้ตรง digital marketing เนี่ยคือว่าและในละแวกนี้หรือในโซนเนี้ยทำไมเขาต้องเลือกเราฉะนั้นมันมีช่องทางมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวใน Google Maps การเข้าไปดูรีวิวตาม YouTube ตามถ้าเป็นของจีนก็จะมีช่องทางของเขานะครับจะเป็นโต่วอินอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือโรงแรมทั้งหลายเนี่ย ถ้าเป็น practice ทั่วไปก็จะมีพนักงานมีคน front นี่แหละนะครับก็ให้ไปโพสต์บ้างให้ไป ดูบ้างว่าเป็นยังไงคำถามคือมันตอบไม่ทันเกิดสมมตินะครับมีคนรีวิวแย่ขึ้นมาแล้วแปะอยู่ใน Google Map เนี่ยผมจะเจอโรงแรมเนี่ยคือไม่มีคนตอบเลยนะเจ้าของโรงแรมก็ลืมมาตอบทิ้งเอาไว้6 เดือนอย่างเงี้ยคำถามคือถ้าเราเป็นคนที่จะจองแล้วเราไปดูรีวิวแล้วเจอรีวิวที่แย่แล้วไม่มีการตอบอะไรเลยเนี่ยมันไปครับมันเสียโอกาสฉะนั้นต่อให้เรามีช่องทางขายผ่าน OTA แพลตฟอร์มต่างๆแต่คนเขาจะเลือกเราไหมก็เลยเจอเขาว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่ามีช่องทางดิจิทัลคนดูแลที่ดี และอาจจะไม่ใช่คนด้วยนะจริงๆหรือที่เป็นซอฟต์แวร์ก็ไปกวาดข้อมูลจากจุดต่างๆ และเอามาเพื่อจะเสนอว่า response ควรจะยังไง อันนี้ตอบยังไง มีล่ามตอบให้ ลักษณะนี้คือเรียกว่าเป็น digital marketing เนี่ยที่เป็น solution ให้ เราเจอว่าจริงๆแล้วรายได้เนี่ยอาจจะเพิ่มอีก 10-20% จากนั้นนะครับก่อนหน้านี้คือถ้าเราปรับราคาเหมาะสมนะรายได้เพิ่ม 15-40% ถ้าเราเป็นผู้ถูกเลือกได้ง่ายกว่า ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าดีกว่ารายได้เราเพิ่มอีก 10-20% รวมๆกันรายได้เพิ่มขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเลยเป็นที่มาครับว่าเราอยากในฐานะธนาคารเนี่ยเราก็อยากให้ลูกค้าเรามีรายได้เพิ่ม อาจจะไม่จำเป็นต้องขยายกิจการตอนนี้หรอกห้องที่มีอยู่ทำไงให้รายได้เพิ่มนี่เป็นจุดหลักที่เราอยากช่วยลูกค้าเรานะครับหน้าถัดไปก็จะมีในส่วนของ case study มากมายนะครับว่าโรงแรมไม่ว่าจะขนาดเล็กๆเลยขนาดใหญ่หน่อยเนี่ยครับในส่วนของ return on ad spending เราเจอเยอะอีกครับโรงแรมขนาดกลางขนาดเล็กบางทีเนี่ย พอไม่ได้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพหรือเป็นมาตรฐานเนี่ยก็ไปจ้างไปยิง ad ซื้อ ad สิ่งหนึ่งสำหรับคนที่ทำ marketing เนี่ยก็คือต้องวัดตรงนี้ครับ return on ad spend ว่าจ่ายไปบาทนึงได้คืนกลับมากี่บาทแน่นะครับ อันนี้เป็นความสามารถของทั้งตัวคน monitor system แล้วก็ตัว system เองนะครับถ้าเสียตังค์ยิงไปเรื่อยๆคราวนี้สุดท้ายตังค์หมดตัว ฉะนั้นที่มาครับตอนนั้นเมื่อกี้นิดหนึ่งว่า return on ad spending เนี่ยถ้าใช้เครื่องมือที่เหมาะสมนะครับตอนนั้นเมื่อกี้นิดหนึ่งอาจจะสามารถได้ return 20 เท่า 15 เท่า แต่ว่าจ่ายเงินยิงค่าโฆษณาไป100 บาทเนี่ยได้ return กลับมาเนี่ยเป็นหลักพันนะครับสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราอยากเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตรงผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าของ Concierge Plus นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือมากมายในการมอนิเตอร์นะครับว่าช่องทางไหนมี traffic เท่าไหร่ มีคน positive negative comment ยังไงบ้าง เราจะ response ลักษณะไหนนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็น solution ที่ ค่อยๆมีมา โรงแรมขนาดใหญ่เขาใช้กันอยู่แล้ว คราวนี้ทำยังไงให้โรงแรมขนาดกลางขนาดเข้าถึง solution นี้ได้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป้าประสงค์ของ Concierge Plus เราที่อยากให้มีสิ่งนี้ถึงมือลูกค้า เป็นภาพอย่างที่ทางคุณวิทย์โชว์ครับว่าจริงๆแล้วเรามี solution provider ต้องเรียกว่าเป็นพันธมิตรของเราในการให้บริการโมดูลต่างๆอยู่ แต่เราไปเลือกมานะครับ พอเราเลือกมาเสร็จเนี่ยมีรวมกันตั้งแต่10อย่างนะครับ phase แรกก็อยู่ที่จุดไข่ปลานะครับ แล้วก็จะมีเฟส2ตามมา เพราะเราคิดดูครับว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ประกอบการโรงแรมขนาดกลางขนาดเล็ก run operation แต่ละวันให้รอดก็ปวดหัวแล้วก็ต้องมา implement ทีละอันแล้วต้องมานั่งเลือก มันช้าจะไปทันทีก็เลยเป็นที่มาครับว่าเราคุยกับลูกค้านี่แหละนะครับแล้วเรารู้สึกว่างั้นเราเป็นคน sourcing มาให้ อยู่ตรงกลางสมัครในส่วนของ Concierge Plus นะครับแล้วลองดูว่าอยากจะใช้โมดูลไหนของยี่ห้ออะไรเราเป็นตัวกลางไปเอามาให้แล้วก็ไปเชื่อมระบบให้นะครับลักษณะนี้ก็จะทำให้ลูกค้าสบายนะครับแล้วก็ได้บริการที่เรียกว่าดีนะครับเพราะอย่างที่คุณบิวบอกคือในขาที่เราไปเอามาเราก็ไปต่อเหมาราคามาให้ด้วย ฉะนั้นจริงๆแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าเดิน ไปถามกับ service แต่ละเจ้าเองอีกต่างหากนะครับ ก็เป็นภาพที่เราอยากนะครับซึ่งขอเพิ่มเติมว่าพี่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องเป็นลูกค้าซื้อสินเชื่อกสิกรไทยก็ได้นะครับ ลูกค้าโรงแรมไหนขนาดการแต่เราอยากจะเข้าไปช่วยทุกคนนะครับ มาใช้ก่อนนะครับ แน่นอนว่าอย่างที่คุณพี่บอกครับว่าสุดท้ายแล้วนอกจาก service ที่เราเป็นตัวกลางไปเอามาให้แล้วเนี่ยมีอันหนึ่งครับก็คือ financial product service การต่อ payment นะครับ อันนี้เราอาจจะขอสงวนไว้เนาะว่าขอว่าในนี้ choice มี choice เดียวนะกสิกรไทยนะครับ แต่อย่างอื่นเรามีหลาย choice ด้วยนะครับแต่ละ service เราจะทำให้มั่นใจว่ามีผู้บริการมากกว่าหนึ่งนะครับแต่เฉพาะเรื่อง financial service อาจจะเป็นของเรานะครับ แล้วเราก็อยากจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมีรายได้เพิ่ม รายจ่ายลดลงแข่งขันได้ กระแสเงินแข็งแกร่งและถึงวันที่เขาอยากจะขยายกิจการ เราก็จะได้มั่นใจแล้วเราอยากจะให้สินเชื่อเพิ่มเติมเพื่อไปขยายกิจการแบบเรียกว่าแข่งขันได้นะครับจริงๆแล้วเราเลยมองว่าสิ่งนี้เป็นเรียกว่า beyond banking solution ของลูกค้าเป็นหลักนะทำยังไงให้เขาเข้าไปแข่งได้นะครับ โดยจริงแล้วรูปแบบจริงมันคือเว็บไซต์ที่เข้าไป subscribe เข้าไปลงทะเบียนนะครับแล้วแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะได้บริการอะไรและจะมีการติดต่อนัดคุยกันนะครับ แล้วก็จะเป็นออนไลน์จะเป็น onsite ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเอา solution ไปให้นะครับ เน้นในส่วนของการทำ digital transformation พูดง่ายๆเลยนะของทุก operation นะครับต่อไปนี้ครับ
ครับ